ก็เต็นท์ของเราอยู่ที่นี่ครับ เต็นท์ของสำนักงานแพทย์สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
อันนี้ก็คือคอยช่วยเหลือประชาชนที่
ก็คือตั้งไว้เนี่ยคือมันจะร่วมกับสมาคมแม่บ้านของที่นี่ด้วย
อืม
ตอนแรกเราก็ในส่วนของผมเนี่ยก็คือส่วนของปฐมพยาบาล
อา
แต่ส่วนของแม่บ้านเขาก็จะแจกของ
อืม
ก็แจกกันทั้งวัน
อืม
ตอนนี้ก็อาจจะโดนกินที่เข้าไปเยอะเยอะเรื่อยๆเพราะวันแรกๆก็อาจจะ มีเตียงเยอะหน่อยวันนี้เหลือ2เตียงเพราะว่าคนไม่ค่อยเป็นอะไรกันแล้ว
อืม
มีเขาเรียกอะไรเจอแบบประชาชนเขาเป็นอะไรบ้างเป็นลมเป็น
ส่วนใหญ่ก็เป็นลมวิงเวียนแต่ว่าวันนี้มันจะน้อยกว่า เพราะวันที่14มันคนเยอะมากแล้วอากาศร้อนเยอะมากนะครับอันนั้นจะเป็นลมกันเยอะ มาวันนี้ก็เดี๋ยวเป็นแผลนู่นเริ่มเจ็บเล็กๆน้อยๆแล้วครับ
ค่ะอุบัติเหตุมีเยอะไหมคะ
ก็ไม่เยอะมากนะครับส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าวันนี้เลยเอาเฉพาะเคสวันนี้ก็จะแบบพวกผู้ใหญ่ที่เขา มีโรคประจำตัวอยู่แล้วอะ ความดันขึ้นโอ้โหอากาศอย่างเงี้ยความดันพร้อมขึ้นอยู่แล้ว
พูดถึงหมอก้องแล้วกันในฐานะเป็นทหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกประทับใจ
ค่ะ พระองค์ท่าน
ไหนบ้างคะ เห็นหลายครั้งที่แบบไปออกรายการแล้วก็ พูดถึงพระองค์ท่านเสด็จไปในถิ่นทุรกันดาร
ก็ตอนแรกที่ได้รู้ว่าจะต้องมาตรงนี้นะครับวันที่14ใช่ไหมวันที่14เนี่ยก็คือเขาก็บอกว่ามีตรงนี้แล้วเขาขอความช่วยเหลือจากทีมแพทย์ เรา ก็ยินดีมาแล้วพอมาแล้วก็รู้สึกว่า คิดเองนะว่าเราจะเนี่ยทำถวาย ปฏิบัติหน้าที่ถวายพระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้ายอะไรเงี้ย ก็รู้สึกภูมิใจนะครับเพราะว่า เราเป็นข้าราชการนะแล้วก็ มีพระองค์ท่านเป็นแบบอย่าง มีพระองค์ท่านเป็นคน เป็นแรงกระตุ้นแรงผลักดันหลายๆอย่างที่ทำให้เรา ต้องพยายามที่จะ เห็นแก่ตัวให้น้อยลง <laughs> แล้วก็ทำเพื่อคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ย
คำสอนของพระองค์ท่านข้อไหนที่ต้องยึดมาเป็นแบบอย่างเอ๊ยนะใช้ในชีวิตประจำวันเลยอะค่ะ
จริงๆมันหลายอย่างมันหลายอย่างเพราะพระองค์ท่านสอนแล้วก็ทำให้ดูมากกว่าคำสอนคือการกระทำเนี่ยมาตลอดทั้งชีวิตพระองค์ท่านเลยนะครับ แต่ที่มันโดนตัวเรามากๆก็คือเรื่องของการทำหน้าที่ของตัวเองมั้ง คือ สังคมมันจะสงบสุขได้เนี่ยทุกคนต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เป็นนักข่าวก็ทำหน้าที่นักข่าวคนนี้เป็นแม่ค้าก็ทำหน้าที่แม่ค้าคือถ้าเกิดทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็เกื้อกูลต่อกันนะ สังคมมันก็สงบสุขอย่างที่พระองค์ท่านสอน
ก้องคะอยากถามว่าพี่ก้องมีความรู้สึกปลาบปลื้มใจอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับการถวายงานที่เราเคยถวายงานให้กับท่านค่ะที่ผ่านมา
คือการถวายงานให้พระองค์ท่านเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้าไปถวายแบบใกล้ชิดนะครับก็คืออย่างนี้แหละเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่า ตอนแรกมันไม่ใช่การปลาบปลื้มตอนแรกมันเป็นการละอายใจ <laughs> เพราะว่าแต่ก่อนนิสัยไม่ค่อยดีแต่ก่อนเกเรมากโดดเวรโดดอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องประจำอะไรเงี้ยแต่พอผ่านเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างก็รู้สึกว่า เป็นข้าราชการน่ะและเป็นคนของพระองค์ท่านน่ะ มันควรจะทำให้ท่านสบายใจถ้าเกิดท่านได้รู้ว่าเราทำงานยังไง แล้วถ้าเกิดว่าท่านรู้สมมุติว่าท่านยังรู้ว่าเรา เกเรอะไรเงี้ยท่านคงเสียใจ
ที่บอกว่าภูมิใจกับชีวิตข้าราชการ
ณวันนี้อะครับณวันนี้ภูมิใจณวันนี้ภูมิใจ
ตั้ง ปฏิญาตนว่ายังไงบ้างคะกับหน้าที่ข้าราชการหรือเป็นข้าของแผ่นดิน
คือผม คำนี้แหละ <laughs> ก็คือรู้สึกถึงคำนี้แหละว่า ข้าราชการคือค่าของแผ่นดิน คือค่าของรัชกาล ที่9ผมเป็นคนของรัชกาลที่9นะ เป็นสื่อกลางระหว่างตัวพระองค์ท่าน กับประชาชนที่พระองค์ท่านรักเป็นคนที่ปฏิบัติหน้าที่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะทำหน้าที่ให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่เบียดเบียนเพื่อนร่วมงานไม่เบียดเบียนคนไข้ ด้วยการเบียดบังเวลาเขาหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยครับ
ในฐานะที่เราเป็นลูกของท่านนะคะเรามีอะไรอยากจะบอกลูกๆอีกหลายๆคน ตรงนี้บ้างไหมคะ
คือทุกวันนี้ เราต้องพยายามทำตัวให้ดีพอที่จะเรียกตัวเองว่าลูกของท่านนะ ผมบอกตัวเองอย่างเงี้ยว่าพยายามเราต้องทำตัวเองให้ดี เพราะว่าเรามีพ่อที่ประเสริฐเหลือเกินนะ ถ้าเกิดเรายังไม่ดีอยู่เราละอายใจไหมที่จะเรียกพระองค์ท่านว่าพ่อ แล้วถ้าเกิดเราจะเรียกพระองค์ท่านได้เต็มปากเต็มคำว่าพ่อแล้วเนี่ย ลูกคนเนี้ยทุกๆคนเนี่ยลูกคนเนี้ย พร้อมที่จะตอบแทนพ่อบ้างไหม และการตอบแทนพระองค์ท่านมันก็ไม่ได้ยาก ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดในแต่ละบทบาทแต่ละหน้าที่ที่ตัวเองได้รับมาในสังคมแล้วก็ไม่เบียดเบียนกัน ไม่เบียดเบียนคนอื่น คำว่าทำดีถวายพ่อครับ ใครที่ตั้งใจจะทำทำเลยโอกาสเนี้ย มาถึงแล้ว ไม่งั้นจะสายไป
โอเคขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ อันนี้ให้ ครับ เพราะตรงนี้เขาไม่ได้นี่ไง ขออนุญาตนะครับ เนี่ยต้องเอายาข้างในแหละ เดี๋ยวผมเขียนให้แล้วพี่เอายาข้างในนะ เดี๋ยวมีคนทำ งั้นเขียนไปสั่ง เครดิต
อุ๊ยขอโทษ
เสลดเยอะป่ะครับ
แก300ใช่ป่ะพี่ โอเค
ตาล
นี่เหรอ
ขอบคุณค่ะ
กินยาให้หมด